ทำไงอ่ะ
ฮะ
เข้าไปไงอ่ะ
ฮะน้องน้องเชียร์
ยังไงอ่ะ
เอางี้ละกันพี่ขอ confirm ด้วยสายตาอันเฉียบแหลมของพี่เลยนะ
ทำไมคะ
ว่าน้องเชียร์เนี่ย สวยเป๊ะ perfect ไม่ต้องส่องกระจกแล้ว
ไม่ไม่ไม่คือเชียร์นี่ไม่ได้ส่องหาความสวยเชียร์นี่เชียร์นี่หาวิธีอ่ะ
เชียร์นี่
ทำไงอ่ะ
อ๋อนี่กำลังจะพูดถึงเปรียบตัวเองว่าเป็นเมนี่หรือว่าแม่มณีในละครเรื่องทวิภพใช่ไหมครับ
ไม่ก็แบบเชียร์นี่อยากจะเข้าไปหาคุณหลวงอัครเทพวรากรซึ่งหล่อล่ำหน้าใฝ่หาอย่างคุณอ๋อมอรรคพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เชียร์นี่เข้าไม่ได้อ่ะ
โอ้
มันทำไงอ่ะ
โอ้ยหยุดหยุดหยุดพี่ว่าไม่ต้องไปส่องกระจกหรือว่าจะพยายามเข้ากระจกให้เสียเวลาครับ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าวันนี้นะครับทั้งคุณหลวงทั้งแม่มณีนะครับเขาจะทะลุจอข้ามภพมาพบกับคุณผู้ชมด้านบนเวทีนี้แล้วครับ
อ่ะแน่นอนเลยนะคะซึ่งมากันครบทีมจริงๆทั้งคุณแพนเค้กเขมมนิดนะคะคุณอ๋อมอรรคพันธ์คุณปุ๊กลุกฝนทิพย์แล้วก็คุณเกรซการเกล้าพร้อมกันแน่ๆบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
อ่า อืม ใช่แล้วครับตอนนี้นะครับพวกเขาพร้อมกันแล้วนะครับถ้างั้นอย่ารอช้ากันเลยดีกว่านะครับไปพบกับทีมนักแสดงจากละครเรื่องทวิภพกันเลย
อืม ฮะ ทวิภพค่ะ
แม่มณี แม่มณีจ๋า
จ๋า
นับแต่เวลาที่เราได้พบกัน ชีวิตพี่ก็เปลี่ยนไป ประหนึ่งว่ามีชีวิตอยู่เพื่อการรอคอย
แม้ไม่ได้อยู่ใกล้ท่าน ฉันก็ยังได้ยินเสียงเรียกของท่าน
แม่มณี แม่มณีจ๋า
เสียง
แม่มณี
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
แม่มณี
ได้ยินไหมคะ เสียงอะไรอ่ะ
แม่มณีจ๋า แม่มณีจ๋า แม่มณี แม่มณีจ๋า แม่มณี
เสียงมาจากกระจก
แม่มณีจ๋า
เฮ้ย
แม่มณี
หรือว่า
แม่มณีจ๋า แม่มณี
ผีหลอก
แม่มณี
กระจกสมัยรัชกาลที่ห้าคนไม่ซื้อเพราะมันแตกเขาถือไม่เอาเข้าบ้านกระจกสะท้อนชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเสมือนเป็นหน้าต่างแห่งกาลเวลาเปลี่ยนอดีตพลิกปัจจุบันผ่านกระจก
คุณหลวงเจ้าคะ หยุดพูดกับกระจกเถอะนะเจ้าคะ น้องเกรงว่า คนดูเจ็ดสีคอนเสิร์ตมาเห็นเข้าเนี่ย จะไม่งามนะเจ้าคะ
แม่ประยง ปล่อยพี่ไว้เถอะ
คุณหลวง น้องก็แค่
น้องมีอะไร บอกพี่มาเถอะ
น้องจะมาลาคุณหลวงเจ้าค่ะ
น้องจะไปไหนหรือ
แต่งงาน น้องจะลาไปแต่งงานเจ้าค่ะ
แต่งงาน
เจ้าค่ะ แต่ก่อนน้องไป อยากจะขอร้องคุณพี่ ได้โปรดเห็นแก่ชาติบ้านเมือง ตามคุณพี่มณีมาช่วยนะเจ้าค่ะ กราบลาเจ้าค่ะ
แม่มณี แม่มณี แม่มณีจ๋า แม่มณี แม่มณีจ๋า
สิ่งใดๆไม่มีอะไรเทียบรัก ให้อุปสรรค มันมากมายเพียงไหน ต่อให้ฟ้ากลั่นแกล้งปานใด ถ้าใจสองเราผูกใจ อย่างไรก็คงถึงกัน ให้เวลาหรือฟ้ามากันเราสอง ต่อให้พรมแดนเขตแคว้นกว้างใหญ่เพียงไหน จะกี่ภ หรือจะกี่ชาติไป ถ้าใจสองเราผูกใจ อย่างไรก็คงถึงกัน รัก เธอ เสมอ ฉันใกล้เธอแต่เหมือนอยู่ไกลแสนไกล แต่ยังจะรอ ยังเฝ้ารอต่อไป รอฉันรอวันไหน ให้ใจสองใจคู่ กัน ความจริงใจไม่มีอะไร กัน ขวาง เมื่อใจนำทางให้เราได้มาเจอกัน จะโลกไหน ถ้าใจ รักกัน ถ้าคนสองคนผูกพัน ไม่หวั่นไม่กลัวเรื่องใด
แม่มณี แม่มณีจ๋า แม่มณี แม่มณีจ๋า
คุณหลวง เธอ เสมอ ฉันใกล้เธอแต่เหมือนอยู่ไกลแสนไกล แต่ยังจะรอ ยังเฝ้ารอต่อไป รอฉันรอวันไหน ให้ใจสองใจคู่กัน และยังจะรอยังเฝ้ารอต่อไป รอฉันรอวันไหน ที่ใจสองใจคู่ กัน คุณหลวง คุณหลวง
แม่มณี
คุณหลวง
แม่มณี
คุณหลวง
แม่มณี
คุณหลวง
แม่มณี พี่ดีใจเหลือเกิน น้องมาครั้งนี้อย่ากลับไปอีกนะ
มณีก็อยากอยู่เหมือนกันเจ้าค่ะแต่ว่า กระจกนั่นทุกครั้งที่มณีมามันร้าวขึ้นทุกที ถ้ามันร้าวไปมากกว่านี้ มณีคงกลับบ้านไม่ได้ มณีคงกลับไปเจอแม่ไม่ได้
แม่มณี น้องต้องอยู่กับพี่นะ พี่รักแม่มณี
มันนี้ก็รักคุณหลวงเหมือนกันเจ้าค่ะ แต่ว่ามันนี้ก็ต้องกลับไปเจอแม่
อยู่เพื่อประเทศชาติ
โอ้ แล้วมันนี้จะทำยังไงดีล่ะเจ้าคะมันนี้จะทำยังไงดี
ถ้าน้องอยากรู้ อย่าลืมมาดูทวิภพทุกวันจันทร์อังคารนะครับ
อธิษฐานข้ามกาลเวลา
ขอเสียงประมือหน่อยได้ไหมคะ
รัก ฟ้าข้ามมาพบ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยใจรักมัน
หนึ่งสองสาม
คือ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือทีมนักแสดงจากละครเรื่องทวิภพครับ
ทวิภพนั่นเองค่ะแหม โอ้แฟนๆมากมายจริงๆนะคะ อ่ะเห็นบนเวทีอย่างนี้ สนุกสนานฮาครบรสแล้ว คือน่าติดตามมากแต่อยากรู้เบื้องหลังค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเบื้องหลังเนี่ยก่อนจะเข้าฉากนักแสดงต้องท่องบท แต่จะมีคนนึงค่ะเขาบอกว่าต้องกินไอศครีมก่อนเข้าฉากทุกครั้ง
ค่ะ
ใครคะ
ใครเอ่ย
สารภาพมาซะดีๆ
พี่อ๋อมค่ะพี่อ๋อม
ใคร จริงเหรอ
พี่ยอมเหรอ
ทำไมอะคะพี่อ๋อมติดติดทานไอติมก่อนเข้าฉากจริงๆเหรอคะ
ผมกินตามแม่มณีครับ
นี่ ไม่ใช่คือตอนถ่ายอากาศมันร้อนมากค่ะเราก็เลยเราก็เลยว่าเออก็ต้องมีของบิวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีไอศครีมทุกครั้ง
ใช่ครับมันร้อน ครับ
อ๋อ
ค่ะ
นี่ให้เดานี่นึกว่าเป็นเกรซซะอีกนะคะ
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่
อะไร
น้องเกสก็รักษาหุ่น
ค่ะเป็นแพนนะคะ
อะไรนะ
เขารักษาหุ่นของเขาดีเขารูดมากเลยอ่ะน้องเกส
อ๋อเรื่องสาหุ่น
โอเคในละครเรื่องนี้แบบว่าถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถามสักนิดนึงนะครับว่านักแสดงในละครเรื่องนี้เนี่ยมีประทับใจฉากไหนในละครเป็นพิเศษบ้างไหมฮะ
อ่ะอ่ะปุ๊กลุกปุ๊กลุก
เออ
ปุ๊กลุก
ชอบอะไรบ้าง เอานาง
ปุ๊กลุกชอบอะไรครับ
ยังไง
เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นตอนนี้
ชอบอะไรบ้างจะอินอยู่หรืออย่างไร
ตอนนี้กำลังคิดว่าควรจะเป็นประยงหรือจะเป็นตัวจริงดีคือแยก character
เป็นตัวจริงแล้ว
ได้ค่ะเป็นตัวจริงใช่ไหมคะถามว่า character ชอบไหนใช่ไหมคะ
ถึงเวลาแล้ว
เออ
ก็จริงๆจริง ๆ เหมือนแบบว่าทุกครั้งที่เข้ากับพี่พี่อ๋อมกับพี่แพนเนี่ยเราก็จะได้เหมือนเทคนิคอะไรหลายๆอย่างเลย
น้องครับน้องอ๋อมน้องอ๋อม
อ๋อน้องออม
น้องอ๋อม
เออ
น้องอ๋อม
เอามือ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 อื้อหือไวจริงๆ
ขออนุญาตแย่งคุณหลวงได้ไหมเจ้าคะ
เหมือนปุ๊กลุกกำลังควบคุมสติตัวเองอยู่ตลอดเวลาควบคุมตัวเอง
อ่านะคะอ่ะแม่นางหมวกใหญ่คะ
ค่ะ
คืออันนี้เป็นพ็อปจากละครเรื่องนี้หรือว่าเอามาเองคะเนี่ย
จากละครนะคะ
จากละครเหรอจ๊ะ
เออ เหรอจ้า
อ่ะชอบอะไรในทวีภพ
ก็ฉากประทับใจก็จะเป็นฉากเอ่อฉากลุยโคลนนะคะ แล้วก็มีฉากที่เราได้เล่นเป็นโนเองแล้วก็
ให้น้องแก๊สลุยโคลนเหรอ
เออสิตกใจอะไรมากก็ลุยกับพี่นัทค่ะในเรื่องค่ะ ก็ไปลุยโคลนไปเออตื่นเต้นทำไม ลุยโคลนไปปลูกป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นความประทับใจนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
อ่านะคะงั้นก็ต้องขอคู่พระนางกันบ้าง
ครับผม
ค่ะ
ประทับใจฉากอะไรมากที่สุดในทวิภพนี้คะ
ก็คงเป็นฉากที่เวลาย้อนกลับไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนสมัยใหม่แล้วก็กลับไปอยู่สมัยก่อนเนี่ยมันต้องมีความแบบ ทะเลนเล่นอะไรเยอะแยะ พาแม่ประยงไปซนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันก็จะมีเราก็ได้ได้อะไรหลาย ๆ อย่างสนุกดีค่ะ
อ่านอกจากความสนุกนะคะ
ครับ
ให้พี่อ๋อมฝากหน่อยแล้วกันว่าทวิภพนอกจากความสนุกซึ้งอารมณ์ทุกๆอย่างในเรื่องให้อะไรกับคุณผู้ชมได้มากอีก
จริงๆผมว่า ได้หลายอย่างนะครับ นอกจากความซึ้งความหวานแล้วเนี่ยยังได้รู้ถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ใช่
ก็ฝาก
ค่ะ
ละครกันหน่อยไหมคะอ่ะแทน
ก็เช่น
ครับผม
ก็ได้ค่ะ
กันเนาะก็นอกเหนือจาก
ตอนนี้กำลังเข้มข้นเนาะละครเราครับ
ใช่แล้วนอกเหนือจากความสนุกก็ยังมีข้อคิดอะไรแฝงมาด้วยตลอดนะคะเรื่องของยุคสมัยความรักชาติแล้วก็ความรักนะคะ
ครับผม
ที่พวกเราทุกคนเต็มที่แล้วก็ถ่ายทอดมายังไงก็กำลังเข้มข้น
ครับผม
นะคะ ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ ทุกวันจันทร์อังคารทางช่องเจ็ดค่ะ
ครับผม
อ่าแน่นอนขอเสียงดังๆให้นักแสดงจากทวิภพหน่อยค่ะ
โอเค โอ
ขอบ้คุณค่ะ
ขอบคุณครับติดตามเรื่องราวความรักนะครับของของหลวงเอ่อคุณหลวง
นะคะ คุณหลวง
จะหลวงไก่ตลอดเลย
หลวงไก่อะไรหลวงไก่
คุณหลวงแล้วก็แม่แม่มณีนะคีรับได้นะครับทุกวันจันทร์อังคาร
น่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นะครับตอนนี้เราพักกันสักครู่ในช่วงหน้ามาสนุกกับละครเรื่องต่อไปครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ